สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องปองปายเมื่อสุขสุขคนเนาะมื้อนี้มาพบพ้อกับสาวหมอลำศิริพรน้อยสมบูรณ์อีกเช่นเคยค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ วันนี้นะคะศิริพรก็ได้รับของฝากอีกแล้วนะคะ ทุกคนค่ะจากช่องแม่ตุ้มพาทำนะคะ ทุกคนค่ะ ซึ่งพอดีเพิ่นอ่าได้ส่งของมาให้ศิริพรนะคะ แต่ศิริพรบ่ทันรู้ค่ะ พี่น้องว่าเป็นอิหยังค่ะ เดี๋ยวเรามาลงมือแกะกล่องเบิ่งกันเลยนะคะ ทุกคนค่ะ กรรไกรเอาเอาวางไว้ เดี๋ยวเรามาลงมือแกะกล่องกันดูเลยนะคะว่าแม่ตุ้มพาทำนะคะ ได้ส่งอะไรมาให้ศิริพรนะคะ มารับชมกันเลยค่ะ อุ๊บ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 ขออนุญาตหันหันกล่องใหม่แป๊บหนึ่งนะคะทุกคน ว้าว โอ้โรตีสายไหมค่ะทุกคน ตอนนี้มีคนนั่งยิ้มปุ้ย <laughs> เลยนะ โรตีสายไหมค่ะ นี่ค่ะทุกคน นี่โรตีสายไหมค่ะ ทุกคนค่ะ น่าทานมากเลยนะคะ ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณโรตีสายไหมอร่อยอร่อยจากแม่ตุ้มนะคะ โอ้แป้งทำใหม่ๆนิ่มมากค่ะทุกคน แป้งทำใหม่ๆนะคะนิ่มมาก อันนี้เป็นผลิตภัณฑ์นะคะ เป็นสินค้านะคะที่ช่องแม่ตุ้มพาทำนะคะทำขายนะคะ ทุกคนค่ะ ใครนะคะอยากได้โรตีสายไหมอร่อยอร่อยนะคะทำสดๆใหม่ๆเลยนะคะ ทุกคนค่ะ ขนาดส่งจากไหนเนี่ยเดี๋ยวนะ <laughs> Siripornขอดูก่อนนะคะ อยุธยา มาถึงศรีสะเกษนะคะ ยังแป้งนิ่มอยู่นะคะ ทุกคนยังแป้งนิ่มอยู่นะคะ ทุกคนค่ะ โรตีสายไหมของแท้จากอยุธยาเลยนะคะ จากช่องแม่ตุ้มพาทำนะคะ
ใครต้องการสั่ง
ใครต้องการสั่งนะคะ
ทั่วราชอาณาจักร
ทั่วราชอาณาจักรนะคะ เดี๋ยว Siriporn นะคะ จะให้ทุกคนนะคะ ทักไปหาช่อง YouTube ของแม่ตุ้มได้เลยนะคะ ทุกคนค่ะ ทักไปหา ไปคอมเมนต์บอกแกได้แล้วได้นะคะ ว่าอยากกินโรตีสายไหมนะคะ ขอสั่งนะคะ ราคาไม่แพงนะคะ ทุกคนค่ะ แต่อันนี้แม่ตุ้มเอามาฝาก Siriporn นะคะ ทุกคนค่ะ น่าอร่อยน่าทานมากๆเลยนะคะ ก็ขอขอบพระคุณช่องแม่ตุ้มพาทำมากๆนะคะ ที่ให้ความรักความเมตตากับศิริพรน้อยสมบูรณ์นะคะนำโรตีสายไหมอร่อยๆนะคะ มาฝากกับศิริพรน้อยสมบูรณ์นะคะ ก็ขอให้ช่องแม่ตุ้มพาทำนะคะ ได้พินเร็วๆนะคะ ตอนนี้แม่ตุ้มพาทำของเราก็รอพินอย่างเดียวนะคะ ทุกคนค่ะก็ขอให้ถึงสิบเหรียญและก็ขอให้ได้ร้อยเหรียญเร็วๆนะคะ ขอขอบคุณมิตรรักแฟนคลับทุกๆกำลังใจที่คอยเป็นกำลังใจให้กับศิริพรน้อยสมบูรณ์ในวันนี้นะคะ ขอบคุณทุกยอดไลค์ยอดคอมเมนต์ยอดการติดตามนะคะสำหรับคลิปนี้ก็นำความรักความเมตตาจากช่องแม่ตุ้มพาทำนะคะ มาให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมนะคะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะ คลิปหน้าคลิปในไว้เจอกันใหม่ค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ